มือใหม่ห้ามทำสิ่งนี้เด็ดขาด การรับไม้หนึ่งรอตีไม้สองนะครับเป็น basic พื้นฐานมากๆเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนทุกคนรับไม้หนึ่งรอตีไม้สองโดยที่เราไม่จำเป็นต้องกดตัวแข่งรับเลยนะครับ
Okay.
step ที่หนึ่งนะครับให้เราฝึกกด Shift D หรือว่ากดอะไรก็ได้นะครับให้ตัวละครเรามันหันหน้าไปทางขวาแล้วก็หันข้างให้ศัตรูแบบนี้นะครับส่วนตัวผมจะกด Shift D นะครับแล้วก็ใช้การบังคับเมาส์เนี่ยช่วยเสริมเข้าไปนะครับ การที่เราหันข้างรับแบบนี้ศัตรูจะตีโดนหัวเราได้ยากนะครับ step ต่อไปนะครับพอศัตรูง้างไม้ขึ้นมานะครับให้เรากดคลิกขวาค้างเพิ่มเข้าไปเราจำเป็นต้องกด Shift D คลิกขวาค้างรับไม้นะครับถ้าเราปล่อย D มีโอกาสที่เราจะตัว stun นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่กดคลิกขวาตัวเรามันก็จะเซนะครับพอเราโดน damage จากไม้ศัตรูก็ให้เราปล่อยคลิกขวาแล้วกด Shift W คลิกซ้ายตีคลาสสิกสวนไปเลยนะครับมุมกล้องสำคัญมากเลยนะครับเราจำเป็นต้องกดคลิกขวาค้างให้หน้าตัวละครเรามันหันไปหาศัตรูแบบนี้เลยนะครับ การตีจังหวะแบบในคลิปนะครับ โอกาสที่ศัตรูจะรีตัวทันแทบจะไม่มีเลยนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าใครมันจะบ้าตีไม้หนึ่งใส่เราแบบนี้นะครับ แต่ผมบอกไว้เลยนะครับผมว่ามันมีจริงๆนะครับ แล้วก็มีเยอะด้วย เคยเจอปัญหานี้ไหมครับ ไม้ชี้ยากตีเต็มหัวก็ไม่แตก ต้องที่นี่เลยนะครับ Star High ไม่ว่าคุณจะ frame ต่ำ frame สูงนะครับ มันจะช่วยให้คุณไม้ชี้ง่ายขึ้น เล่นมีดอีโมง่ายขึ้น การันตีเล่นง่ายกว่าเดิมแน่นอนนะครับ มีผู้ใช้มากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คน สนใจลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยนะครับ